สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AsuraPat นะฮะวันนี้เราจะมาเริ่มซีรีส์ใหม่กันซึ่งเป็น Plant vs Zombie DLC Mod นะครับขอเกริ่นก่อนนะว่าตั้งแต่ด่านที่1จนถึงด่านที่5นะครับผมจะขอไม่ทำเป็น part นะครับเพราะว่า มันจะซ้ำกับอันเดิมเนาะก็เหมือนว่าเราเล่น Plant vs Zombie ปกตินี่แหละแต่ว่า มันจะพิเศษตรงที่ว่าปกติอะ Plant vs Zombie ธรรมดามันจะมีแค่ด่าน1ถึงด่าน5/10ใช่ไหมก็คือด่านบอสแต่ DLC Mod เนี่ย มันจะมีด่าน6เข้ามาด้วยนะครับก็คือ 6/1 ถึง 6/10 มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งขั้นแรกเนี่ยเราต้อง เคลียร์ด่านก่อน มันจะมีให้ rush มั้งถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ยมันจะถามเราว่า เฮ้ยคุณจะ skip ไปด่านที่ 5/9 เลยไหม ซึ่งผมจะ skip เลยนะครับเพราะว่าผมจะไม่เริ่มใหม่แล้ว เพราะว่ากลัวคนดูทุกท่านเบื่อนะครับเราจะ skip เลย อันนี้เราก็มาถึงด่าน 5/9 นะครับเฮ้ยเลื่อนไม่ได้ด้วยเหรอโอ้ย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  ผมไม่เคยเห็นไอ้นี่มันขับมา ถึงด่านบอสละ อันนี้คือเรารีบนะครับรีบที่สุดละที่จะทำได้ ผมต้องรีบให้ทุกท่านได้เห็น ซอมบี้ใหม่ๆกับต้นไม้ใหม่ๆครับนี่เพราะว่าเหมือนว่า mod ที่แล้วเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่ามันก็เหมือนเดิมเลยครับแค่เปลี่ยนธีม ได้ครับ ไอ้ด่านอะไรนะ 5/10 เดี๋ยว เหลือตัวหนึ่ง นี่เราก็เร่งนะครับ อ๋อมีระเบิดปิดฉากว่ะ นี่เห็นไหมเราได้ พืชตัวใหม่มาแล้วครับ มันคือ น้องเห็ดของเรานั่นเอง นี่ไงด่าน 6/2 หรือ 6/1 นี่แหละ ปกติมันไม่มีด่านกลางคืนใช่ไหมนี่ซอมบี้ตัวใหม่ครับแวมไพร์ซอมบี้เป็นไงอันนี้ซอมบี้ตัวใหม่เลยใช่ปะเอ๊ตัวใหม่หรือยังนะแวมไพร์ซอมบี้นะครับมาเรามาเริ่มสกราดกันเลยดีกว่านะ ผมว่าด่านมันค่อนข้างใจดีนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับเรามีเร่งเวลาครับผมชอบนะมีเร่งเวลาจะได้ไวๆผมไม่รู้ว่าน้องมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะเราลองไว้ตรงนี้กัน ปุ้ย เดี๋ยวนะ 1 2 3อุ้ยอันนี้มันยิงทั้งแมปปะเนี่ย ปะผมเดานะ เอาไม่ยิงอ่ะ เอามันมีระยะของมันอยู่ครับ1 2 3 4 5 6อ๋อระยะของน้องคือ6ช่อง เฮ้ย อะไรอะบรัดมูน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยใครเฮ้ยเฮ้ยมี Blood Moon ด้วยเว้ย ตกใจดิอยู่ๆก็มี Blood Moon โอ้ยผมไม่เร่งแล้วครับผมไม่เร่งแล้วครับ ผมกลัวตัวเองเผลอถ้าผมเผลอนี่คือจบเลยนะ อย่างเมื่อกี้อยู่ๆแม่งแวมไพร์มาแล้วแวมไพร์ทำอะไรได้ผมไม่รู้เหมือนกัน อ๋อถ้ามันกินพืชเรามันจะ healing โอ้โหใครมันทำด่านนี้มาวะ แม่ร้ายกาจวะ มันร้ายกาจ ผมก็รู้สึกแปลกใหม่ดีนะมันกินพืชเรามันก็ healing คือผมเคยคิดอยู่แหละว่าถ้าสมมุติว่า ถ้ามันกินพืชเรามัน healing แม่งจะเป็นยังไงวะก็เป็นเหมือนเมื่อกี้แหละครับ พอด่านสุดท้ายแล้วก็มี Blood Moon เหมือนเดิม อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น ใจเย็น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 ปัญหาคือแล้วมันมี Blood Moon ด้วยอ่ะผม ว้าว พูดได้คำว่าว้าว อันนี้อะไรอุ้ย นะ กระถางมีน้ำ อ๋อคือเราจะเล่นตัวพืชในน้ำได้งั้นเหรอ อันเนี้ยยังไม่รู้ว่า เราจะใช้เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าผมเห็นซอมบี้มันก็เหมือนเดิมปะ เดี๋ยวนะผมว่า ผมต้องซื้อสล็อตแล้วนะครับ ขอเป็น9สล็อตเลย มาเร่งเลยครับช่วงแรกเร่งเวลาได้เร่งเลย ผมชอบเร่งเวลาที่สุดแล้ว เป็นอะไรที่ว้าวที่สุดแล้วครับ ยิงแบบ projectile อย่า Blood Moon อยู่นิ่งๆไปก่อนถ้า Blood Moon อะกลัวครับ ผมลืมกระเทียมมาเหรอเอางานหยาบแล้วดิ เอ้ยงานนี้หยาบจริงครับผมลืมเอากระเทียมมาครับ ว่าละเหมือนว่าตัวเองลืมอะไรลืมเอากระเทียมมานี่เอง <laughs> ถึงจะบอกว่า adapt แผนได้แต่แบบ ยากว่ะ Blood Moon มาแล้ว ดูดิ ดูดิ เนี่ย Blood Moon แม่งเป็นอะไรที่มันสุดยอดจริงๆ ผมยอมรับเลยว่า ไอ้คนคิดก็คิดได้นะ ที่ทำ Blood Moon เข้ามาแบบ ผมค่อนข้างพูดว่าว้าวแล้วก็มีแบบซอมบี้เป็นแวมไพร์ เราต้องถ่วงเวลาให้ Blood Moon มันหมดครับ Blood Moon หมดแล้วก็ไม่มีอะไรน่ากลัวละ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ อ๋อคล้ายๆกับไอตัวนั้นปะเฮ้ยนี่ตัวอะไรนะ Scarecrow ซอมบี้ ซอมบี้หุ่นไล่กาครับ ไปเอาตัวใหม่เราต้องเล่นตัวใหม่ครับ ลองเอาตัวใหม่ไป ชอบในความยิงไกลของมัน ดูดิแบบชนะซอมบี้ธรรมดาได้เลยอะ เฮ้ยเอาเลยเหรอพี่ เอาเลยเหรอ หลัดมูเลยเหรอใช่ไง ฮะ อ๋อช็อต แต่เหมือนว่ามันช็อตไม่ได้อ๋อเราต้องวางไว้ตรงนี้ไหม อ๋อนี่ไงเห็นสายฟ้าอยู่ อ๋อนี่อ๋อช็อตได้อ๋อเหมือนไอตัว อันนี้ของ Plants vs Zombies 2ยิงด้วยตัวสายฟ้า เฮ้ยมาแล้ว Scarecrow ชนะอยู่ อ๋อ มันเรียกอีกามา แต่ขอโทษนะ โดนช็อต <laughs> อีกาโดนช็อต อ๋อมีระเบิด จบอู้ ไอตัวนี้คือไอตัว blower น้ำแข็งนี่ ใน Plants vs Zombies 2อ่ะไอตัวเนี้ยเฮอริเคนชื่อเฮอริเคน ใน Plants vs Zombies 2นี่คือเราต้องใช้เงินซื้อหรือว่าใช้เพชรซื้อผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าผมมีเหมือนรู้สึกว่าผมจะมีมันอยู่นะ ชอบ อุ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่ขัดศรัทธาซื้อลองมาใช้ดูแพ้ช่างมันครับ เอามันไว้ก่อนด่านนี้ เราค่อนข้างเสี่ยงในการหาเงิน ถ้าเราใช้ตัวที่มันใช้เงินเยอะเกินไปเราก็จะอาจจะจบเองก็ได้ ลองใช้ดิ อ๋อมันได้แถวเดียวครับแล้วเราติดน้ำแข็งเหมือน Plants vs Zombies เป๊ะ เป็น Plants vs Zombies 2เป๊ะ นี่ โอ้ยิงแล้วติด slow แล้วแรงด้วยประเด็นแล้วมันแรงด้วยเด็ก ต้องใช้100ในการเป่าไอ้ตัวเนี้ย มาแล้วไป โอ้แล้ว cooldown อย่างเยอะโอ้ชิบหายแล้ว ลืมคิด เอามาแล้วอยากเอามาเล่นเฉยๆไง ลืมคิดว่ามันจะเก่งไหมมันไม่เก่งครับ พูดเดียวว่าซิบหายนะครับ โอ้ย Scarecrow แย่แล้วครับ โอ้มันต้องใช้สายฟ้าช็อตเท่านั้นเหรอ ลำบากเลยอย่างงี้ อ้าวช็อตไป ผมต้องเปลี่ยนแล้วครับ โอ้ถ้า Scarecrow มันต้องใช้แค่ โอ้มันต้องใช้แค่ไอ้ดอกไม้ไฟฟ้าด้วย อ่ะแล้ว ผมพลาดครับอันนี้ผมพลาดเองผมไม่น่าแบบเอาตัวนี้มาเลย เหมือนจะดีนะแต่ก็ไม่ดี ก็คือมันทำอะไรไอ้ตัวบินไม่ได้เลย ถ้ามันมาแถวบนผมก็จบครับแค่นั้นแหละ ผมสู้ไม่ได้ครับตอนนี้ โอ้ยมันมาแถวบนว่ะ เอาแถวบนก่อนเอาแถวบนให้รอดก่อนช่างมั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 น โอ้เห็นมันมาแถวบนก็คือผมคิดเลยเอาแถวบนให้รอดก่อน ถ้ามันมาแถว1กับ4ผมก็จบครับกูเห็นมาแถว4แล้วถ้ามาแถว1นะ นี่ได้ทาโก้ โอ้ย ลำบากว่ะถ้าเอาโบลเวอร์มาเราน่าจะชนะง่ายกว่านี้ ทำไมทาโก้มันอยู่ด่านเนี่ย โอ้ยตังละ1,000มีอะไรขายอะ ฮะ ตัวอะไรอะ ไอตัวทอสปะแต่เก่งขึ้น ไอนี่ไอตัวสองหัวน้ำแข็งนี่ ไอตัวสองหัวไอตัวที่เรายิงแบบสองหัวแต่ว่ามันเป็นน้ำแข็งครับใช่ครับเดี๋ยวผมซื้อแน่ครับแต่ตอนนี้ยัง เพราะว่าเราเล่นด่านหลังคานะ ทุกคนจำไว้ว่าด่านหลังคาไอสองตัวเนี้ยไร้ประโยชน์ มันต้องเล่นด่านที่มันอยู่ตรงพื้นน่ะเราถึงจะสู้ได้ครับอ๋อ ตัวใหญ่จัง ยังถึกอ่ะ โอ้ เกิน พริกเผาเลยครับ เจอบลัดมูนทุกรอบอ่ะ โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วมันเข้ามาแล้ว มาแก ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบไปก่อน <laughs> เผาไม่ตายเย้ย แย่แล้ว ถ่วงแล้วก็แช่ถ่วงไว้ก่อน เผาไม่ตาย แช่ถ่วงไว้ครับแช่ถ่วงไว้ นี่แน่ นี่แน่ เผาไม่ตายอ๋อ เผาไม่ตายแช่ถ่วงไว้แช่ถ่วงไว้ ตายก็แช่ถ่วงไว้ พิษจบไป ตัวอะไรอ่ะ มีแต่ตัวแปลกๆเว้ยอันนี้แปลกของจริงเลยแหละ ก็คือ เป็นละอู้ กีก้าฟุตบอลซอมบี้ เจอตัวเด็ดตัวดีตัวดังแล้ว คำว่าบล็อกเนี่ยเหมือน อ๋อมันคือ มันมีพูดว่า เอฟเฟกต์เหมือนวอลนัทก็คือเอาไว้กันอ๋อตัวนี้เป็นตัวแท้ง มันบอกว่าเอาไว้ป้องกัน นี่แล้วกันนะ แล้วก็ ทำอะไรได้ เร่งนิดหน่อย มันเผาปะ อ๋อกินแล้วเผาครับแล้วก็มันก็จะโดน damage มันดีเว้ย มันดีมันดีมันดี ไม่ค่อยคาดหวังอะแต่ดีอะ แต่ว่ามันกลายเป็นดีไปซะงั้น ถ้าสมมุติเราใส่เกราะให้มันอย่างเงี้ยมันยังเผาไหม อ๋อเอฟเฟกต์ไม่ออก ผมนึกว่าจะ combo effect ได้สิ ถ้า combo ได้ก็เป็นอะไรที่ดีนะ อ่ะ ใส่ตัวนี้ เป็นตัวสีเขียวเป็นตัวสีเขียว มันกินเร็วขึ้นปะ อ้าวตายไปแล้ว อ้าว ตายไปแล้ว อยู่ๆมันก็ตายครับ มันเหมือนว่ามันโดน damage เยอะเกินไปหน่อยนึง ดีนะ ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้มันดีนะเห็ดไฟ คือทำ damage ไปด้วยคิดถึงทุเรียนอะ ทุเรียนใน Plants vs Zombies 2 ตัวนี้ผม เอามาใช้ ไปกินเพื่อนมึงนู่นเยอะ feeling ไม่ good ว่ะ feeling good ว่ะ ตัวใหม่ เฮ้ยมีขนตาด้วยดาวมีขนตา อ๋อคือเอาวางปกติเลย เดี๋ยวผมจะลองใช้ดาวดูว่ามันจะติดไหม แล้วทำไมมาตอน แรกว่าจะซื้อดาว เกือบตาย เดี๋ยวผมลองอีกแป๊บนะปึ๊บเราลองเอาดาววางไว้นี่ โอ้ยิงติด เฮ้ยแต่ฮะดาวยิงแนวตรงได้ด้วยเหรอวะ อย่าระเบิด โอ้ไม่ระเบิดถ้าระเบิดคือผมจบครับ เพิ่งวางด้วยตัวดาวเนี่ย มันยิงได้ทุกแถวจริงๆเลยเหรอวะเนี่ย ไม่โกงเลย เนี่ยมันยิงแถวหน้าได้ด้วยนะ ถ้ามันบิดตัวเองมันก็ยิงแถวหน้าได้ ไอตัวไอติมมา โอ้ไม่มีตัวต้านเลย <laughs> ไม่มีตัวต้านไอติมเลย โอ้ไม่มีตัวต้านเลยครับ ปล่อยไหลอย่างเดียว ลูกไฟอะ โอ้เกือบ รอบนี้ตรงกลาง ยิงได้ มาโคมไฟ เย่ พริกเขียว พริกเขียว โอ้ ชื่ออะไรอ่ะกาเดียนทัวร์ โอ้โหโหโห เราเจอตัวเด็ดแล้วครับโอ้มาถือขวานมาเลย ผมว่าผมเล่น mod เนี้ยแม่งเพลินนะสนุกด้วย มีไหมใน Plants vs Zombies 1ธรรมดาเนี่ยอยากได้ตัวเนี้ย ถ้าจัด tier นะไอเห็ดตัวเล็กๆเนี่ย tier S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  บวกเลยผมให้อ่ะ ดีเหลือเกินเก่งเหลือเกิน ถ้าผมโฟกัสอะไรมากๆอ่ะผมจะได้เงียบๆอ่ะ ค่อนข้างเสีย นี่ใช่ไงวะเนี่ย อ๋อ อ๋อ ดูอ๋อ อ๋อโหขี้โกง อ๋อหนึ่งแถวแต่ทั้งหมด วี พ่อใหญ่มาแล้วจ้า เราหยุดได้ปะ โอ้ยเราหยุดมันไม่ได้ด้วยครับ พูดก็ได้คำเดียวว่าชิบหายแล้วครับ แต่มันเดินช้า โอ้ ไม่ตาย อีกรอบนึง ต้องเอาของใหญ่ยัดใส่มัน นี่โอ้มันก็ไม่ตายอยู่ดี อย่างนี้แพ้น่ะนี้ อุ้ย โอ้โหดูมันทุบกูทีเดียว หายไปทั้งแถบ ตาย เจอกีกันทัวตัวเดียวเท่านั้น ไปไม่เป็นเลยทีเดียว มันถึกเกินน่ะเอาตรงๆเลย เราฟื้นกลับมาได้อยู่ครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆฟื้นมาทีละแถวทีละแถว ดูทำไปทีละแถวครับ เมื่อกี้ให้สตรีหลุดคือจบ เอา โอ้ เอ๊ะ ปล่อยเดินเลย แล้วเราก็รอพลิกรอระเบิด เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้เลยเข้ามาใกล้เลย ตาย เฮ้ย ไอตัวเหมือน Plant vs Zombie 2ไหมเนี่ย ไอตัวสายฟ้า โอ้ ด่านนี้คือเอาไงไปรอดอ่ะ แค่กีกันทัวร์มาเมื่อกี้นี่คือแบบ เฮ้ยการเดียนทัวร์มาเมื่อกี้ก็คือ โอ้ แทบท้อครับ ดีปะมันยิงได้ปะลองยิงดิ เอ้ยมันเลี้ยวเว้ย มันเลี้ยวขึ้นมา อ๋อแสดงว่ายิงได้แหละเลี้ยวขึ้นมาด้วย มันเหมือนจะแรงไหม มันเหมือนไม่แรงเลยวะ งีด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  ในความคิดผมคือมันเหมือนไม่แรงเลย อย่ามานะ อย่าเพิ่งมานะไอ้กีกันทัวร์เหี้ยกลัว เงินก็ไม่มีเอาอะไรไปสู้ แม่งมาอย่างเยอะ อ๋ออีกามาใกล้ๆเลยต้องมาแบบใกล้ๆ ตายกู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 ตาย มาเยอะเหลือเกิน เฮ้ย ทันอยู่ ไป ปั๊ม ไปแล้วหนึ่งครั้ง อันนี้เรารอครับ เร่งเวลาเลยก็ได้ ใกล้แล้วมันใกล้แล้วครับใกล้จะไปแล้ว รับ10ยากเหลือเกิน ยาก เอ้าแล้วบอสอยู่ไหนอะ ออกมาละ มีเร่งเวลาปะ ง่ายๆครับบอสก็ เหมือนเดิมปะมันก็แค่มีด่านพิเศษ ถ้าสมมุติว่ามีแบบ ของในด่านก็คือโคตรโกงอ่ะ ค่อนข้างใจดีเนี่ยที่ให้พี่เคิลเรา พี่เคิลโคตรขี้โกง ตั้ม แล้วก็เผาอีกรอบ พี่เคิลนะโคตรขี้โกง โอ้ electric นี้ก็ดี เฮ้ยไม่มีพริกเลยเหรอ โอ้ไม่ทันแล้วครับ เพราะเราไม่มีพริกอ่ะ กระทืบครับตอนนี้ถึงเวลากระทืบแล้วไปแก โอ้แบนหมดแล้ว มันเริ่มพังครับมันเริ่มพังครับ ยัดเลยครับ นะ เหยียบ นี่แล้วก็หมดแล้วปะ อันนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ Plant vs Zombie DLC Mod นะครับซึ่งผมก็รัชมาจนถึงด่านที่ 6/1 เลยนะครับเพราะว่าตัว mod จริงๆอ่ะมันจะเริ่มตั้งแต่ 6/1 ถึง 6/10 นะครับซึ่งยังมี EP หน้าอยู่สำหรับ mod DLC นะเพราะว่าเรายังเล่นพืชยังไม่หมดเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับยังมีอีกประมาณ 4-5 EP นะครับสำหรับ mod นี้ใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง AsuraPat ด้วยนะครับตอนนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ